มัสโลเขาแบ่งความต้องการมนุษย์เนี่ยออกเป็นห้าขั้นด้วยกันขั้นแรกคือความต้องการทางด้านร่างกายนะเช่นมนุษย์เราต้องการอะไรครับปัจจัยสี่นะครับอาหาร ยาใช่ไหมเครื่องนุ่งห่มนะที่อยู่อาศัยใช่ไหมต้องพร้อมนะถ้าไม่พร้อมเนี่ยลูกน้องเราเหมือนกันนะถ้าไม่พร้อมนะเขาจะพะวงหน้าพะวงหลังละทำงานมันก็จะคิดไปละวันนี้จะกินอะไรวะตอนเย็นจะกินอะไรมีอะไรกินหรือเปล่าวะถูกไหมมันจะไม่มีกระจิตกระใจทำงานแล้วเบิกของก็เป็นไงลูกน้องเบิกของก็เบิกผิดแล้วถูกปะนะครับหรือเรื่องเงินใช่ไหมครับที่ส่งผลต่อปัจจัยต่างๆใช่ไหมเป็นหนี้เป็นสินอย่างเงี้ยนะบริษัทไหนที่ลูกน้องเป็นหนี้เป็นสินเป็นไงมีจิตใจทำงานไหมไม่มีนะครับอาจารย์เจอที่หนึ่งนะรายการผลิตอันนี้โรงงานผลิตนะของเสียเยอะมากพบว่าพนักงานเป็นหนี้นอกระบบไปกู้เงินอ่ะเสร็จแล้วก็เอาบางเป็นไงพอสิ้นเดือนไม่มีเงินให้เขาโทรจี้ถูกป่ะเขาก็โทรนำกระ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 นำโทรมานั่นนี่สุดท้ายเป็นไงครับไม่มีกระจิตใจของเสียไหมเสียถูกไหมครับส่งผลถูกไหมครับอันเนี้ยคนปัจจัยสี่ต้องครบอันดับแรกนะต้องครบก่อน